สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องสยามช้างยิ้ม Family ของเรานะคะ เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะเปิดตัวด้วยแม่สุภาพของเรานะคะ อากาศเย็นๆทำท่าแปลกๆนะคะ อันนี้ไม่รู้เรียกว่าท่าอะไรนะคะ แล้วก็ชอบเรียกน้องช้างข้างบ้านนะคะ จะได้ยินเสียงช้างร้องอากาศเย็นๆนะคะ นี่แม่สุภาพของเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องสยามช้างยิ้มของเรานะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ แม่สุภาพของเรายืนนิ่งเลยนะคะ
นี่ไงที่ชอบทำแบบนี้กัน
นี่นะคะและเด็กๆของเรานะคะกำลังตักขี้ช้างทำความสะอาดกับพี่ควานสายันของเรานะคะ บรรยากาศเย็นๆนะคะ จะได้ยินเสียงช้างร้องนะคะ
ช่วยหน่อย เดี๋ยว
พี่ควานของเราก็พาเด็กๆนะคะ เก็บกวาดนะคะ ตักขี้ช้างทำความสะอาดลงช้างของเรานะคะ
เด็กๆทำดีๆหน่อย
ขวาให้หน่อยนะจ๊ะ
วันนี้ไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะครับเพราะว่าต่อไปก็คืออนาคตของพวกเรานะครับผมสมมติเรา เดี๋ยวละเดี๋ยว
แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมุ้ยนะคะ น้องมุ้ยของเรากำลังกินนม น้องมุ้ยก็มาช่วยนะคะ
แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ
เราอยู่ท้ายลงอยู่นี่
นี่นะคะ เด็กๆทำความสะอาดนะคะ มาลี สวัสดีค่ะ
มันหักมันหัก
มุ้ยจ้า สวัสดีหน่อยจ้านะน้องมุ้ยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นช้างหนูเล็กนะคะ เป็นบ้านใกล้กันนะคะ อันนี้ก็คือหลังที่18นะคะ หนูเล็กนะคะ นี่หนูเล็ก พามาดูช้างของเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้หลังที่18นะคะ นี่หลังที่18ชื่อหนูเล็กนะคะ เจ้าของบ้านไม่อยู่ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น หลังที่17นะคะ แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนชื่อตัวไหนแต่มีชื่ออ้วนแล้วก็ ชื่อเล็กนี่แหละค่ะแล้วก็ตัวเล็กๆฝั่งนู้นก็จะเป็นพันล้านนะคะ นี่นะคะ นี่ ตอนแรกได้ยินเสียงร้องๆนะคะนี่เสียงเงียบแล้วค่ะ ช้าง สองตัวนะคะ ช้างน้อยน่ารักสองตัวนะคะนี่ก็เป็น หลังที่17นะคะ รู้แต่ชื่อพันล้านอีกตัวหนึ่งไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ เจ้าของบ้านก็ไม่อยู่ เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะดูค่ะ เล่นสนุกเลยนะคะ โยกตัวใหญ่เลย ค่ะนะคะวันนี้นะคะเราก็พามาดู ช้างของเพื่อนบ้านนี่เป็นหลังที่17นะคะมีช้างอยู่4เชือกนะคะที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือพันล้านนะคะเป็นเพศเมียนะคะนี่ค่ะพันล้านเพศเมียนะคะแล้วก็ ฝั่งนู้นนะคะเป็นทองสุกนะคะเป็นเพศผู้ นะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยสงสัยหิวหรือเปล่านะคะ พี่ควานก็ไม่อยู่เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะ เนี่ยค่ะนี่คือพันล้านนะคะนี่พันล้านนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นทองสุก นี่นะคะ อายุกี่ปี ต้องถามพี่ควานค่ะสายัน
ประมาณ3 ปีครับ
พี่ควานบอกว่าประมาณ3ปีนะคะ นี่นะคะ3ปี นี่พันล้าน
เป็นลูกของพลายหนุ่มสุรินทร์
เป็นลูกของพายหนุ่มสุรินทร์ทั้งสองเชือกหรือเปล่าคะ
ครับผม
ทั้งทองสุกทั้ง
ไม่จับ
พันล้าน
พันล้าน มาแล้ว
อืม
วันนี้เอาความน่ารักของ ลูกพลายหนุ่มสุรินทร์มาให้ดูเนาะวันนี้ นานๆได้มาดูทีนะครับ นี่ก็จะเป็นพลายทองสุกหน้าออกยาว
จับดี เอาไม่จับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกช้างพังชื่อพังน้องพันล้าน จะเป็นช้างเพศเมียนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นพลายเป็นมีกา
จับดีก็มาตรงนี้
ดูความน่ารักของทองสุกครับโยกอย่างเดียวครับ โยกอย่างเดียว ทองสุกของเรานะครับโอ้โห โยกซ้ายโยกขวา โอ้ยพันล้านลูก ชอบหยอกเด็กครับพันล้านนี่ ความน่ารักของพันล้านนะครับ จากเพื่อนบ้านของเราก็จะมีทั้งหมด4เชือกเนาะ
จ้ะมีสี่เชือกนะคะ
ครับ
หลังที่ 17นะคะ
ส่วน ใช่ครับส่วน2เชือกนี้ก็ออกอยู่ที่คดของเรานะครับสวนสัตว์ของเรา แต่พันล้านจะเป็นพี่ของพลายทองสุขทองสุขจะเป็นน้อง
อ๋อ พี่ควานบอกว่าพันล้านเป็นพี่ทองสุขเป็นน้องนะคะ
ครับ ลูกพลายหนุ่มสุรินทร์ทั้ง2เชือกครับเขาผสมพันธุ์อยู่ที่พัทยานะครับ พี่กับน้องไปหากันแล้ว เอ๊ะ ขั้น
มีสระน้ำด้วยนะคะ
ใช่มีสระน้ำด้วย
มีสระน้ำด้วย
ไว้ให้น้องพันล้านกับ ทองสุกเล่น
เห็นสระน้ำไหมคะสระน้ำมีสระน้ำให้พันล้านเล่นด้วย นิสัยดีนะคะ พันล้านนิสัยดี
นิสัยดีมากพันล้าน
พันล้าน น้องอยากเล่นสระพันล้านได้ไหม
น้องมุ้ยอยากเล่นสระ
น้องมุ้ยอยากเล่นสระน้ำพันล้านได้ไหม มีลูกบอลด้วยเห็นไหม
เมื่อกี้น้องพันล้านถึง
น้องพันล้าน
น้องพันล้านทำหัวแบบนี้
น้องพันล้านโอ้ มุ้ยอยากเล่นสระน้ำน้องพันล้านไหม พี่มุ้ยอยากเล่นสระน้ำน้องพันล้านโอ้น้องพันล้านเดินไปเลย
ไม่ หนูตัวเล็กกว่าน้องพันล้าน
เหรอ
ใช่ หนูอยากจับอ่ะ อันให้จับมือ
ไปแล้วนะ ทองสุกไปแล้วนะ อู้ทองสุกโยกใหญ่เลย
จะไปงานช้างนะครับปีนี้นะทองสุกและพันล้านนะครับ
ทองสุก ทองสุกไปแล้วเด้อ ทองสุกไปแล้ว พันล้าน ไปแล้วเด้อ bye bye ค่ะนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูช่องสยามช้างยิ้ม Family ของเรานะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าป่วยนะคะ ค่ะแม่ควานขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะกับน้องพันล้านของเรานะคะ ค่ะพันล้านไปเลยเด้อ ทองสุกไปเลยเด้อ